สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่ช่อง "เล่าก่อนนอน" คืนนี้ ท่ามกลางความเงียบสงัด แสงจันทร์ที่ส่องลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามา ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านเดินทางไปยังผืนป่าแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งความมืดไม่ได้เป็นเพียงแค่การปราศจากแสงสว่าง แต่เป็นม่านหมอกแห่งอาถรรพ์ที่พร้อมจะโอบอุ้นทุกชีวิตที่ย่างกรายเข้าไป สู่ความสูญหายตลอดกาล เรากำลังจะพูดถึงตำนานป่าอาถรรพ์กินคน ณ ป่าลึกในเขตจังหวัดตาก ดินแดนที่ซุกซ่อนความลับดำมืดไว้ภายใต้ร่มเงาของพฤกษาหนาทึบ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาด้วยความหวาดกลัว จังหวัดตาก หากเรามองในแผนที่ นี่คือหนึ่งในจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าไม้กว้างใหญ่ไพศาลที่สุดของประเทศ เป็นป่าที่เชื่อมต่อกับแนวเทือกเขาตะนาวศรีอันสลับซับซ้อน เป็นบ้านของสัตว์ป่านานาชนิด และแน่นอน เป็นที่สถิตของเรื่องราวลี้ลับมากมาย แต่ในบรรดาป่าทั้งหมดนั้น มีอยู่เขตหนึ่ง ที่ชาวบ้านในพื้นที่และพรานป่าผู้ช่ำชอง จะไม่มีวันย่างกรายเข้าไปใกล้ เขตป่าที่ถูกขนานนามด้วยความหวาดหวั่นว่า ดงกินคน มันไม่ใช่ป่าที่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว ไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะไปกางเต็นท์ชื่นชมธรรมชาติ ความงามของมันเป็นเพียงฉากบังหน้าที่ซ่อนเร้นความผิดปกติบางอย่างเอาไว้ ลองจินตนาการตามผมนะครับ คุณกำลังยืนอยู่ที่ปากทางเข้าป่าแห่งนั้น อากาศรอบตัวจะเย็นเยือกขึ้นมาอย่างฉับพลัน แม้ว่าจะเป็นเวลากลางวันแสกๆก็ตาม ความเงียบ มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัด ไม่ใช่ความเงียบสงบ แต่เป็นความเงียบเหมือนทุกสรรพสิ่งกำลังหยุดนิ่งเพื่อจ้องมองคุณ เสียงจักจั่นเรไรที่เคยดังระงม จะพลันเงียบกริบในบัดดล ใบไม้แทบไม่ไหวติง ลมที่พัดผ่านกลับไม่มีเสียง แต่กลับนำพากลิ่นอับชื้น กลิ่นสาบสางจางๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในโพรงจมูก ชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบนอกผืนป่าแห่งนี้ พวกเขาเติบโตมากับคำเตือนที่ถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นว่า อย่าล้ำเส้น อย่าเข้าไป พวกเขาเล่าว่า ป่าแห่งนี้เลือกเหยื่อของมัน มันไม่ได้ฆ่าในแบบที่เราเข้าใจ แต่มันกลืน เคยมีเรื่องเล่าถึงกลุ่มคนตัดไม้ที่พยายามจะเข้าไปบุกเบิกพื้นที่ พวกเขาเป็นคนต่างถิ่น ไม่ได้รับฟังคำทัดทานของคนในพื้นที่ พวกเขาเข้าไปพร้อมกับเครื่องมือหนัก และเข้าไปได้ไม่นาน ทุกอย่างก็เงียบลง ทีมค้นหาที่ตามเข้าไป ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ไม่พบร่องรอยของสัตว์ป่า ไม่พบอะไรเลยนอกจากเครื่องมือที่ถูกทิ้งไว้ ราวกับว่าคนเหล่านั้นแค่หายไปจากตรงนั้น ละลายในอากาศ หรือเรื่องของนักเดินป่าที่รักการผจญภัยคู่หนึ่ง พวกเขาคิดว่าตำนานเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องงมงายที่คนท้องถิ่นแต่งขึ้น เพื่อกันไม่ให้คนนอกเข้าไป พวกเขาเข้าไป และเพียงหนึ่งวันหลังจากนั้น มีคนพบเป้สัมภาระของพวกเขาวางอยู่ริมลำธาร แต่ตัวของพวกเขาทั้งสอง ไม่มีใครได้พบเห็นอีกเลย ตลอดกาล อะไรกันที่สิงสถิตอยู่ในป่าแห่งนี้ สัตว์ร้ายงั้นเหรอ หรือเป็นเพียงธรรมชาติที่โหดร้าย คนแก่คนเฒ่า ส่ายหน้า พวกเขาบอกว่ามันไม่ใช่สัตว์ แต่มันคือเขา เขา ผู้เป็นเจ้าของป่าผืนนี้ พรานป่าผู้มีวิชาอาคม ผู้ที่ความตายมิอาจพรากวิญญาณของเขาไปจากผืนป่าที่เขารักได้
เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปในยุคที่ป่ายังเป็นป่า ยุคที่มนุษย์ยังต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากธรรมชาติ และในขณะเดียวกัน ก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเจ้าป่าเจ้าเขา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น ในบรรดาพรานป่าทั้งหลาย มีพรานท่านหนึ่งที่กล่าวกันว่า เขามีวิชาอาคมที่แก่กล้าที่สุดในบรรดาพรานร่วมสมัย เขาไม่ใช่แค่นายพรานที่ล่าสัตว์เพื่อยังชีพนะครับ แต่เขาคือผู้สื่อสารกับป่า ว่ากันว่าเขาสามารถพูดคุยกับสัตว์ป่าได้ เขารู้ภาษาของลม รู้ความหมายของเสียงใบไม้ที่สั่นสวาย ตำนานเล่าว่า เขาสามารถแปลงกายเป็นสัตว์ป่าบางชนิดได้ บ้างก็ว่าเป็นเสือสมิง บ้างก็ว่าเป็นกวางผาที่ว่องไว เพื่อเคลื่อนที่ไปในป่าได้อย่างไร้ร่องรอย วิชาอาคมของเขาไม่ได้มีไว้เพื่อโอ้อวด แต่มีไว้เพื่อปกป้อง พรานผู้นี้รักและหวงแหนผืนป่าแห่งนี้ดังชีวิตของตน เขาเชื่อว่าป่าคือมดลูกของแผ่นดิน คือที่ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่ง และเขาคือผู้ถูกเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์ ณใจกลางป่าลึก ที่ซึ่งไม่มีมนุษย์คนใดกล้าล่วงล้ำเข้าไป ว่ากันว่ามีกระท่อมของเขาตั้งอยู่ มันไม่ใช่กระท่อมไม้ธรรมดานะครับ แต่เป็นเขตอาคมที่ทรงพลัง รอบกระท่อมนั้นถูกล้อมไว้ด้วยอาคมโบราณ ผู้ใดก็ตามที่มีจิตคิดร้าย หรือคิดจะมาตักตวงผลประโยชน์จากป่าผืนนี้ จะไม่มีวันหากระท่อมนี้พบ หรือถ้าหากพบ พวกเขาก็จะพบกับจุดจบที่น่าสะพรึงกลัว จุดที่น่าขนลุกที่สุดของตำนาน อยู่ตรงนี้ครับ ตำนานไม่ได้บอกว่าพรานผู้นี้เสียชีวิตอย่างไร ไม่ได้บอกว่าเขาแก่ตายหรือถูกสัตว์ร้ายทำร้าย แต่บอกเพียงว่า วันหนึ่ง เขาก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับป่า ร่างกายของเขาอาจจะสลายไป แต่จิตและวิชาอาคมของเขายังคงอยู่ เข้มข้นและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม กลายเป็นจิตวิญญาณผู้พิทักษ์แห่งป่าอาถรรพ์ผืนนี้ และนี่คือที่มาของการกินคน ป่าไม่ได้กินเหยื่อ แต่พรานป่าต่างหากที่เลือก เมื่อใดก็ตามที่มีคนโลภ คนที่คิดจะมาทำลาย หรือแม้กระทั่งคนที่หลงเข้าไปในเขตอาคมของเขาด้วยความคึกคะนอง อาคมนั้นจะเริ่มทำงาน มันจะล่อหลอก เสียง เสียงคือสิ่งแรกที่เหยื่อจะได้ยิน อาจจะเป็นเสียงนกที่ไพเราะผิดปกติที่นำทางพวกเขาให้เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ฟังดูเหมือนเพื่อนร่วมทาง ทั้งที่เพื่อนคนนั้นอาจจะยืนอยู่ข้างๆคุณด้วยซ้ำ ภาพลวงตา ป่าที่ควรจะรกทึบ กลับปรากฏเป็นเส้นทางเดินที่ดูโล่งเตียน น่าเดิน เชื้อเชิญให้ก้าวเข้าไป แต่เมื่อก้าวเข้าไปแล้ว ทางนั้นก็จะหายไป ทิ้งไว้เพียงดงป่าที่รกชัดเหมือนเดิม แต่คุณไม่ได้อยู่ที่เดิมอีกต่อไป คุณจะเริ่มเดินวน วนอยู่ในพื้นที่แคบๆ ทั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณเดินมาไกลแสนไกล นี่คืออาคมบังไพร และเมื่อไรที่เหยื่อเริ่มตื่นตระหนก เริ่มหวาดกลัว สิ้นหวัง นั่นคือเวลาที่เขาจะปรากฏตัว ไม่มีใครบรรยายได้ว่าเขาหน้าตาเป็นอย่างไร บางคนว่าเห็นเป็นเงาดำทะมึนสูงใหญ่กว่าต้นไม้ บางคนว่าเห็นเป็นดวงตาแดงก่ำคู่หนึ่งที่จ้องมองมาจากความมืด และบางคนก็ไม่ได้เห็นอะไรเลย พวกเขารู้สึกเพียงแค่ความเย็นยะเยือกที่พุ่งเข้าจับขั้วหัวใจ ร่างกายที่หนักอึ้งจนก้าวขาไม่ออก และสติสัมปชัญญะที่ค่อยๆดับวูบลง และพวกเขาก็ไม่ถูกพบเห็นในโลกของคนเป็นอีกเลย ว่ากันว่า วิญญาณของคนเหล่านั้นไม่ได้ไปไหน แต่ถูกจับเอาไว้ ถูกผูกบันด้วยอาคมของพรานป่า ให้กลายเป็นบริวาร กลายเป็นส่วนหนึ่งของผู้พิทักษ์ ช่วยเฝ้าป่าผืนนี้ไปชั่วนิรันดร์ พวกเขาจะกลายเป็นเสียงกระซิบในสายลม กลายเป็นเงาที่เคลื่อนที่ในพุ่มไม้ คอยล่อหลอง และคอยจับผู้บุกรุกรายต่อไป วนเวียนอยู่เช่นนี้ ไม่จบไม่สิ้น
ตำนานก็คือตำนาน หลายคนอาจจะคิดเช่นนั้นในยุคสมัยนี้ แต่สำหรับชาวบ้านในพื้นที่ เขายังคงอยู่ที่นั่น ในปัจจุบัน พื้นที่ป่าดังกล่าวถูกกันไว้เป็นเขตป่าลึกที่ห้ามเข้าโดยเด็ดขาด อาจจะด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัยจากสัตว์ป่า หรือความยากลำบากในการเดินทาง หรืออาจจะด้วยเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้น มีเรื่องเล่าจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ หรือชาวบ้านที่ออกหาของป่าในบริเวณใกล้เคียง แต่ไม่ล้ำเส้นเข้าไป พวกเขาเล่าถึงประสบการณ์ขนหัวลุกที่เจอกับตัวเอง บางคืน ในคืนที่เงียบสงัด พวกเขาจะได้ยินเสียง เหมือนเสียงเป่าใบไม้ เป็นท่วงนำนองเพลงโบราณที่โหยหวน และวังเวงลอยแว่วมาจากส่วนลึกของป่าต้องห้ามนั้น ทั้งที่รู้ดีว่าไม่มีมนุษย์คนใดอาศัยอยู่ในนั้น บางคนที่เผลอเดินเฉียดเข้าไปใกล้เขตแดนอาถรรพ์มากเกินไป จะรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง มันเป็นความรู้สึกที่ขนทั้งตัวจะลุกชันขึ้นมาพร้อมกัน รู้สึกเสียวสันหลังวาบ เหมือนมีสายตาเย็นชากำลังจับจ้องอยู่ที่ท้ายทอย และเมื่อหันกลับไปมอง ก็ไม่พบอะไร นอกจากความมืดทึบของผืนป่า ที่ดูเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม เรื่องราวของป่าอาถรรพ์กินคน และวิญญาณพรานป่าแห่งจังหวัดตาก จึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขานเพื่อความบันเทิง แต่มันคือคำเตือน คำเตือนให้มนุษย์รู้จักความเคารพ เคารพในธรรมชาติ เคารพในกฎเกณฑ์ที่มองไม่เห็น และเคารพในเจ้าของสถานที่ที่อาจจะยังคงวนเวียนเฝ้าหวงแหนดินแดนของพวกเขาอยู่ แม้ว่ากาลเวลาจะล่วงเลยไปนานเพียงใดก็ตาม ป่ามีชีวิต และในบางครั้ง ชีวิตนั้นก็ไม่ได้เป็นมิตรกับเราเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อเราก้าวล่วงเข้าไป ในเขตแดนที่เขาหวงห้าม สำหรับคืนนี้ เรื่องราวจากช่อง "เล่าก่อนนอน ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว คุณล่ะครับ มีเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับผืนป่า หรือตำนานอาถรรพ์ในพื้นที่ของคุณบ้างหรือไม่ หรืออยากให้เรานำเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไป คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ และก่อนจะหลับฝันในคืนนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ ขอให้คุณได้นอนหลับฝันดี กระซิบถ้าคุณหลับลงนะครับ